สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำขาหมูตุ๋นยาจีนในแบบของโจ๊กนะครับ มาฝากนะครับ สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนรสชาติตามชอบได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูส่วนผสมก่อนนะครับ เป็นขาหมูนะครับ ขาหน้านะครับ ขนาดประมาณ สองกิโลกรัมนะครับ ให้เขาตัดมาให้เรียบร้อยนะครับ หรือตัดเองก็ได้นะครับ ถ้าซื้อที่ห้างเขาจะตัดให้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็ดหอมนะครับ สิบดอกแช่น้ำไว้นะครับ คะน้านะครับ คะน้านี่อ่าเป็นเครื่องเคียงนะครับ แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะครับ จะใช้เป็นผักกาดดองก็ได้นะครับ เอาไว้ทานเป็นเครื่องเคียงนะครับ ชุดตุ๋นนะครับโจ๊กใช้เป็นชุดสมุนไพรจีนแบบนี้นะครับ ห้าสิบห้ากรัม เป็น ขนาดกลางๆนะครับ มันมีใหญ่กว่านี้นะครับ อยู่ที่ขนาด ของหมูที่เราจะใช้นะครับ ส่วนผสมหลักๆนะครับ เขาจะเขียนมาประมาณว่ามีห้วยซัว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เง็ก เง็กเต็กนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก่ากี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปะเจี๊ยก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยคุ้นกับคำเหล่านี้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ซื้อมาเป็นชุดได้เลยนะครับ นี่นะครับโจ๊กได้มาจากแมคโครนะครับ เป็นเซตแบบนี้นะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือว่าไม่ฟอกสีแบบโจ๊กก็ได้นะครับ พริกไทยบุบเอาไว้นะครับ ซุปก้อนนะครับ ซุปก้อนหมูหนึ่งก้อนนะครับ แครอทนะครับ กระเทียมจีนบุบนะครับ รากผักชี ซีอิ๊วดำนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ สุดท้ายเลยคือน้ำตาลปี๊บนะครับ อัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ใต้คลิปนะครับ สามารถลงไปดูได้นะครับ อันดับแรกนะครับ โจ๊กจะนำขาหมูไปทอดในน้ำมัน ให้มันหนังมันกรอบฟูสักนิดนึงก่อนนะครับ เวลาที่เราตุ๋นมันจะได้เปื่อยๆย่นๆน่าทานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ อันดับแรกนะครับ อย่างที่โจ๊กบอกนะครับ เราจะเอาขาหมูนะครับ ลงไปทอดก่อนนะครับ ให้หนังกรอบๆฟูๆสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ รวมถึงคากิมันด้วยนะครับ ทอดจนหนังเหลืองนะครับ กรอบนะครับ ไม่ถึงกับกรอบมาก แค่หนังเหลืองแล้วก็ฟูนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ทอดแค่พอประมาณก็พอนะครับ แล้วก็ตักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตุ๋นกันต่อเลยครับ ตอนนี้นะครับ น้ำเราเริ่มเดือดแบบนี้แล้วนะครับ เราจะ ทำในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เรานำ ขาหมูเราไปทอดมานะครับ แล้วก็น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ น้ำที่โจ๊กใช้วันนี้ประมาณหกลิตรนะครับ เพราะว่า เราจะตุ๋นนานให้เปื่อยไปเลย นี่นะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยกระเทียมจีนบุบนะครับ รากผักชีครับผมบุบไว้นะครับ ซุปซุปหมูนะครับหนึ่งก้อนนะครับ พริกไทยนะครับบดไว้นะครับ แครอทหั่นหนานิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะตุ๋นนานนะครับ เห็ดหอมแห้งแช่น้ำเอาไว้นะครับ วันนี้โจ๊กใช้ดอกใหญ่นะครับถ้าใครใช้ดอกเล็กและชอบทานเยอะก็ใส่เพิ่มได้นิดหน่อยนะครับ เครื่องสมุนไพรอย่างที่โจ๊กบอกนะครับโจ๊กใช้เป็นสูตรที่เขามาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับขออนุญาตตัดก่อน ก็ใส่ลงไปได้ทั้งซองเลยนะครับ เดี๋ยวเราถุงพลาสติกออกนิดนึง มันจะมีพลาสติกด้วยนะครับเช็คดีๆนะครับอ่าอันนี้ใส่ได้ละ นี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผม หลังจากนั้นนะครับตามด้วยบรรดาซอสต่างๆนะครับ เริ่มจากซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับหรือว่าซอสถั่วเหลืองฝาเขียวยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เอาที่ชอบนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วดำนะครับ ในส่วนของน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายตรงนี้นะครับโจ๊กจะยังไม่ใส่นะครับโจ๊กจะตุ๋นให้ ขาหมูเราเปื่อยก่อนนะครับโจ๊กถึงจะมาใส่ส่วนที่เป็นน้ำตาลทีหลังนะครับผม โอเคระหว่างนี้นะครับลดเป็นไฟอ่อนให้พอผุดๆนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะตุ๋นจนกว่าจะเปื่อยไปเลยนะครับแล้วแต่ชอบนะครับลองจิ้มลองตัก ลองแทะดูเอาตามสะดวกนะครับว่าอยากได้เปื่อยขนาดไหนนะครับเพราะว่า เวลาเนี่ยมันบอกเป๊ะๆไม่ได้นะครับด้วยขนาดของขาหมูความหนาของเนื้อการใช้ขา แต่ละประเภท ซึ่งมันแตกต่างกันนะครับฉะนั้นการทดลองการชิมนี้จะเป็นการวัดที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับโจ๊กนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนที่มันตุ๋นเสร็จแล้วครับ ตอนนี้นะครับโจ๊กตุ๋นมาจน ขาหมูโจ๊กเปื่อยแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าอันนี้คากินะครับ คากินี่เปื่อยแตกแบบนี้เลยนะครับ ยุ่ยๆเลยนะครับ แล้วก็ขาหมูนะครับเดี๋ยวโจ๊กกดให้ดู มันจะ นิ่มๆยุ่ยๆ นี่นะครับ สังเกตครับหนังนิ่มเลยครับ กดแรงจะขาดเอานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะปรุงน้ำตาลนะครับทั้งสองแบบลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ แปดถึงสิบ นาทีให้น้ำตาลละลายแล้วก็เข้าเนื้อกับส่วนผสมต่างๆอีกสักนิดนึงนะครับใครจะตุ๋นนานกว่านี้ก็ได้แล้วนะครับเพราะว่า หมูเราเปื่อยแล้วฉะนั้นน้ำตาลไม่ได้มีผลมากแล้วนะครับ คือการที่เราไม่ได้ใส่น้ำตาลไปก่อนบางทีน้ำตาลถ้าเราใส่ในปริมาณเยอะๆมันอาจจะไปรัดเนื้อทำให้ความเปื่อยมันช้าลงนะครับในกรณีที่เราใช้หม้อธรรมดาแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวสมัยนี้เขาก็น่าจะใช้พวกหม้ออัดแรงดันกันหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวรอน้ำตาลละลายแล้วก็ตั้งอีกสักครู่หนึ่งนะครับ พอเราตั้งมาจนน้ำตาลละลายแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับโจ๊กจะนำคะน้านะครับโจ๊กใช้เป็นคะน้าอ่อนคะน้ายอดนะครับ เอาลงไปลวกนะครับแค่พอสุกก็พอนะครับเป็นเครื่องเคียงนะครับตัวนี้นะครับหรือถ้าใครชอบเป็นผักกาดดองก็ได้นะครับแต่ผักกาดดองเนี่ยจงแนะนำว่าตักน้ำของของขาหมูตุ๋นยาจีนแล้วครับออกมาต้มผักกาดดองข้างนอกแยกนะครับเพราะว่าบางครั้งรสเปรี้ยวของผักกาดดองมันจะทำให้น้ำของตัวตุ๋นตรงนี้มันเพี้ยนครับผม หรือถ้าใครชอบก็ก็ได้นะครับไม่ไม่ไม่ได้ผิดอะไรแต่โจ๊กทานแล้วเวลาใส่ผักกาดดองไปตุ๋นในนี้เลยมันค่อนข้างเพี้ยนแล้วก็ติดเปรี้ยวติดกลิ่นผักกาดดองเยอะไป โอเคครับ อ่าตอนนี้ได้แล้วนะครับ ปิดไฟได้ครับผม เดี๋ยวโจ๊กตักให้ดูนะครับ คือชิ้นมันจะยังเป็นชิ้นสวยนะครับแต่มันเปื่อยแล้ว ว่าเราตุ๋นค่อนข้างนานแล้วก็หนังมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ หนังจะเด้งๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนผสมและอัตราส่วนต่างๆนะครับ โจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้วิดีโอนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับแล้วก็ในวิดีโอตามขั้นตอนเนี่ยโจ๊กขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับคือดูไปทำไปได้นะครับมีอัตราส่วนบอกนะครับ ในส่วนของน้ำจิ้มนะครับส่วนใหญ่ มักนิยมทานกับน้ำจิ้มพริกเหลืองนะครับก็คือเอาพริกเหลืองมาโขลกนะครับน้ำส้มสายชูตัดรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้โจ๊กเลยไม่ได้ทำน้ำจิ้มให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำ ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนิดนึง โอเคครับขอบคุณมากๆอย่างที่บอกนะครับอัตราส่วนเขียนให้ใต้คลิปแล้วนะครับวันนี้ ต้องขอบคุณจริงๆที่ติดตามวิดีโอนะครับใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับวันนี้โจ๊กต้องไปแล้ว ขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ